สวัสดีครับ คุณครู สวัสดีครับน้องๆทุกคน เอาละวันนี้เนี่ยครูก็จะมา เล่าเรื่อง การเตรียมความพร้อมในการใช้ลูกคิดนะครับ เป็นลูกคิดญี่ปุ่นคือ เป็นระบบ 4-1 ข้างล่างมี 4 เม็ดข้างบนมี 1 เม็ดนะครับ ว่านี่คือปฐมบทของการเรียนคณิตศาสตร์ผ่านกระบวนการของลูกคิดสิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ก็คือการเตรียมความพร้อมบนอุปกรณ์ตัวนี้ ว่าเราจะทำอย่างไร นะครับ ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเราก็จะเรียกคำสั่งว่าเซตศูนย์ ตอนนี้ลูกคิดเนี่ยก็มีองค์ประกอบที่เราเห็นอย่างนี้มันสเปซสปะไปมา มันไม่เป็นระเบียบ เราต้องทำให้มันพร้อมเหมือนกับเครื่องคิดเลขอ่ะ จะต้องเคลียร์ให้มันเป็นศูนย์เพื่อที่จะใช้งานได้ เราทำยังไง อันดับแรกเลยน้องๆต้องเรียนรู้วิธีการจับดินสอคือจับยังไงครับ จับ2นิ้ว2นิ้วแบบนี้นะครับ นี่คือสำคัญมากเลย ที่เราต้องจับไว้ตลอดเวลา มันยาวไปครูอาจขอเปลี่ยนเป็นอันนี้นะอาจจะสั้นลงนิดจับดินสอนะครับ สมมติว่านี่เป็นดินสอนะครับ จับลูกคิด จับเลยเต็มมือ นั่งตัวตรง บทเรียนที่1หน้า1จับดินสอ จับลูกคิดนั่งตัวตรง แล้วก็เซตศูนย์ นะครับ เซตศูนย์คืออะไรเซตศูนย์ก็คือการทำลูกคิดให้เป็นศูนย์เพื่อที่เราจะได้ใช้งานมัน ทำยังไง อันดับแรกพอเขาบอกว่าเซตศูนย์มันก็จะมีจังหวะ แบบนี้ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ วางลงไปแบบนี้เราก็จะเห็นแล้ว แล้วก็ลูกคิดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ลูกคิดข้างบนเนี่ยติด สีขาวแกนข้างล่างลูกคิดข้างล่างก็อยู่ล่างเลย แต่เราจะต้องทำยังไง ทำแบบนี้ทำแบบครูกันนะเนี่ยครูจีบนิ้วอย่างนี้นะครูก็วางลงไปตรงนี้ แล้วครูก็ทำไมครับค่อยๆลูดไปเบาๆโดยการเอาเล็บเนี่ยลูด ลูกคิดก็จะขึ้นไปติดข้างบนทั้งหมด ตอนนี้ก็ ในสภาวะนี้ลูกคิดก็มีความว่างเท่ากับเป็นศูนย์ ที่มันเป็นศูนย์เพราะว่า มันไม่ติดกับแกน นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องคร่าวๆคือการเตรียมความพร้อมเราต้องทำลูกคิดให้เป็นศูนย์ถ้าสมมติว่า ตรงนี้ติ๊กต่างเอาตรงนี้ครูเอาตรงนี้เป็นหลักหน่วย ถ้าลูกคิดเนี่ยมันติดอย่างนี้มันมีค่าเท่ากับ2เพราะว่าลูกคิดอยู่ติดแกน2ถ้าติดอย่างนี้แปลว่า3ถ้าติดอย่างนี้แปลว่า4ถ้าติดอย่างนี้แปลว่า1ถูกไหมฮะ1ถ้าเราเอามาติดอีก1ก็เป็น2ฉะนั้น เราก็ต้องทำลูกคิดให้เป็นศูนย์เพื่อที่จะเตรียมการเรียนการสอนในบทต่อไปนะครับ เอาละ ต้องทำยังไงทำให้เป็นศูนย์โดยการที่เราจะต้องรู้จักวิธีการเซตศูนย์บนลูกคิด สรุปแล้วการเซตศูนย์บนลูกคิดคืออะไรฮะ คือการเตรียมความพร้อมในลูกคิดเพื่อที่จะทำไมครับ ใช้งาน ในการคำนวณตัวเลขในบทต่อๆไปเอาเตรียม จับดินสอจับกี่นิ้ว2นิ้วจับลูกคิด นั่งตัวตรงเซตศูนย์ขยับขึ้นมา1ครั้ง1 2วางที่โต๊ะ แล้วก็3ทำไงครับ กรีดไปอย่างนี้ เอ็นมือนิดนึง3ส่วนคนที่ถนัดข้างซ้ายก็ทำอย่างนี้ครับกลับด้านมาเอาจับดินสอจับลูกคิดนั่งตัวตรงเซตศูนย์1 2แล้วไงครับ3เอามือ จับจีบตรงแกนสีขาวจีบนี้ไหมจีบอย่างนี้เลยแล้วก็ลูดไป คำตอบก็เป็นศูนย์ที่มันเป็นศูนย์เพราะว่าลูกคิดเนี่ยไม่มีอันไหนติดแกนเลย ถ้าลูกคิดติดแกนก็แสดงว่าลูกคิดทำไมครับยังไม่เป็นศูนย์ นะครับก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้เพราะว่าทำให้การบวกลบออกมาค่าไม่เที่ยงตรง นะครับเอาใหม่ จับดินสอจับลูกคิดนั่งตัวตรงเซตศูนย์1 2แล้วก็อะไรครับ3สรุปแล้วการเซตศูนย์มีกี่จังหวะ3จังหวะนะครับ1 2แล้วก็3 3ทำไม3เอานิ้วจีบตรงแกนสีขาวแล้วทำไมครับ ลูดไปเบาๆ3ให้ลูกคิด ข้างบนติดข้างบนลูกคิดข้างล่างติดข้างล่างอันนี้ถึงเรียกว่า มีค่าเป็นศูนย์ อ้าวทีนี้ดูใหม่ จับดินสอจับลูกคิดนั่งตัวตรงเซตศูนย์1 2แล้วก็3ท่าที่3มันจะเป็นท่าที่ค่อนข้างยากนะครับถ้าเรารู้สึกว่ามันยากเราก็เปลี่ยนวิธีกันบอกน้องๆว่างั้นเรายังไม่3เราเตรียม3นะเราทำไมครับเราจับไว้ก่อน เราจับตรงจีบไว้ก่อนเห็นไหมฮะเตรียม3แต่ยังไม่อะไรครับยังไม่3นะแค่เตรียมอย่างเดียวนะแล้วจากนั้นถึงทำไมครับ3ค่อยลูดไป เอา1 2ยังไม่3เตรียมก่อนเตรียมจับจีบตรงนี้ไว้จีบนะครับจีบ2นิ้วเห็นไหม2นิ้วตรงนี้นะครับ จีบไปที่แกนมาเลยกึ๊บเนี่ยกึ๊บแกนสีขาวนะครับแกนสีขาว3จีบ เซต0 1 2ยังไม่3เตรียม3เอา3หมายเซต0 1 2ยังไม่3ครับเตรียม3จีบแล้วจีบแล้วใช่ไหมครับ3ลูดไปฮะ เราก็สไลด์นิ้วเนี่ยเห็นไหมไปตามแกนมาเลยนะลูดไปบนแกนแต่ใกล้กี่นิ้วครับ2นิ้วอ่ะครูให้ดูนะเห็นไหมครับ3เราก็ทำไมครับลูดเลย อ้าว1 2แล้วก็ยังไม่3นะครูทำให้เราดูเป็นแนวทางนะครับ ให้เห็นว่าเนี่ยเราทำไมครับจับมาข้างๆแล้วเราก็ทำไมครับ ค่อยๆลูดขึ้นไปเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นนิ้วครูที่รูดไหมครับ คือเราต้องอยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลางใช่ไหม เห็นไหมจับคู่แล้วก็รูดไปมาสไลด์นี่ครับ ลากไปมา ลูกคิดเข้าไปติดแกนบนก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ0เอาใหม่ เตรียม Set 0 1 2เห็นไหมฮะ แบบเมื่อกี้นี้จับ เห็นไหม จับเมื่อกี้เห็นไหมครับ แล้วก็ทำไมครับรูด แต่ไม่ต้องยกลูกคิดเหมือนครูนะ นี่ครูทำให้เราดูว่าเราจับนิ้วจีบตรงกลางนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ จับตรงกลางนะ แต่จริงๆแล้วก็วางอยู่ที่โต๊ะนี่แหละครับ แล้วก็ลูดเลย Set 0 1 2แล้วก็ทำไมครับ3เสร็จแล้วนะครับ นี่คือการเตรียมความพร้อมในลูกคิด นะครับ อันนี้ต้องฝึกคุณครูต้องฝึกเด็กให้ได้นะครับ จับดินสอจับลูกคิดนั่งตัวตรง Set 0 1 2 3 Set 0 1 2 3 Set 0 1 2 3โทษนะ Set 0 1 2แล้วทำไมครับ3 Set 0 1 2 3 Set 0 1 2 3ต้องทำให้น้องๆทุกคนนะครับ สามารถเซตศูนย์ได้แบบ 100% ต้อง 100% เลย นะครับโอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมาสอนบทต่อไปนะ ครับ ขอให้ทุกคนฝึกนะครับ คุณครูจะเอาคลิปนี้ให้น้องๆดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ